วันนี้เรามาดู ฝรั่ง หงเป่าสือนะครับของสวนปันสุข มีคนบอกว่าหงเป่าสือเนี่ยไม่ดกนะครับเอามาดูนะครับนี่หนึ่งต้นนะครับผลผลิตของหนึ่งต้น นี่นะครับหนึ่งต้น เก็บจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับนี่คือต้นอายุ1 ปี นะ ต้น1 ปีนะครับนี่ผลผลิตเก็บแต่ละครั้งฝรั่งไส้แดงนะครับ เดี๋ยวจะไปชั่งดูว่าได้ประมาณกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ นี่เพิ่งลงเพิ่งติดลูก ไปดูต้นนี้นะต้นนี้อายุ1 ปี อันนี้ลูกเขาจะออกเป็นรุ่นๆนะครับนี่ยังไม่ได้ห่อนะ นี่ที่ยังไม่ได้ห่อนะครับ มีส่วนที่ห่อแล้ว เรามานับดูนะครับว่าต้นนี้ ทั้งหมดเนี่ย จำนวน เท่าไหร่นะครับ1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
22 23 24นะต้นนี้ต้นเดียวนะครับทั้งหมด24 ลูกนะครับ ลูกนี้เสียไปนิดหนึ่ง นอกจากเราจะมี ฝรั่งนะครับหงเป่าสือ แล้วก็ยังมีพันธุ์สายพันธุ์อื่นๆนะสายพันธุ์ไส้แดงมีทั้งหมด 5-6 สายพันธุ์ หงเป่าสือเฟิร์นหงมี่ หงซินปาล่า ซีกัวปาล่า แล้วก็มีพวกแดงพิจิตรนะครับ ไส้ขาวก็มีนะไส้ขาวก็จะมีพวก ซุยมี่ กิมจู นอกจากนั้นก็ยังมีพวก ส้มโอทับทิมสยามนะครับนี่เพิ่งปลูก นะครับ อันนี้ได้ครบรอบ1 ปีนะครับ ก็มีทั้งสวยงามและไม่สวยงามนะครับ เราปลูกสลับกันนะครับ ที่เป็นหงเป่าสือ อันนี้เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนนะครับ กำลังจะติดลูก นี่เป็นทับทิมสยาม หญ้า เยอะมากช่วงนี้นะครับเพราะว่าฝนตกทุกวัน ทับทิมสยามนะครับอายุ1 ปี ตัวนี้เป็นหงซินปาล่านะครับ อายุต้นราว6 เดือน เริ่มติดผลนะครับ อันนี้เป็นส้มโอทองสยามนะครับ สั่งซื้อพันธุ์มาไม่ทราบว่าผลเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นหงซินปาล่า อันนี้ส่วนต้นเล็กๆนี่เพิ่งลงนะครับ เพิ่งลงนี่จะเป็นซีกัวปาล่านะหรือที่เรียกว่าพันแตงโมนะครับ นี่ต้นยังเล็กอยู่ นอกนั้นเราก็ยังมีเลี้ยงผึ้งนะครับ ในสวนมะพร้าว นะผึ้ง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีรังนี้นะครับออกมาทำข้างนอกแล้วนะครับ นี่ไม่ชอบด้านใน เลยออกมาอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มีนะรังนี้ก็อยู่ นะครับ เราจะ มีรังอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะ ไปดูกันต่อ เราก็จะมีผลผลิตจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง นะมีผึ้งชันโรง แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก น้ำมันมะพร้าวไม่ว่าจะเป็น ครีมนวดนะครับ จากน้ำมันมะพร้าวผสมหัวไพล ขมิ้นอ้อยนะแล้วก็ เป็นน้ำมันสกัดเย็น ผสมวิตามินอ e สำหรับไว้ทาผิวนะครับบางคนก็จะ หยดลงไปในกาแฟนะ ทานกาแฟตอนเช้าๆนะครับ ไปดูรังนี้ นะเสียงร้องอื้ออึงไปหมดนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ รังนี้อยู่ไหมอยู่นะครับ เป็นผึ้งโพรงไทยนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะให้หาอาหารทานเองให้หาอาหารกินเองนะครับ บริเวณนี้ก็จะมี ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับดูรอบข้างนะครับ เป็นป่ามะพร้าว นะ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นป่าโกงกาง นะเป็นป่าโกงกางป่าชายเลนนะครับ ก็ผึ้งสามารถที่จะหาอาหาร กินได้ง่ายนะครับ นี่ก็มีนะครับ มีอยู่ทุกรังนะครับ นี่ก็มีนะครับทีนี้เรามาดู นะเราเลี้ยงผึ้งแล้วผลผลิตมะพร้าวเราเป็นไงบ้างไปดูนะครับ นี่คือมะพร้าวแต่ละต้นนะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้นะฤดูนี้เนี่ย มะพร้าวจะให้ผลผลิตน้อยนะครับ แต่ลองดูนะครับหลังจากเราเลี้ยงผึ้ง ลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ มีมะละกอนะครับปลูกแซมเอาไว้ นี่เรามีชันโรงด้วยนะครับ เลี้ยงชันโรงด้วย นี่เป็นรังชันโรงนะครับ ภาษา ภาคใต้จะเรียกว่าอุ่งนะครับ